bitcoin คืออะไร bitcoin คือสกุลเงินในรูปแบบดิจิทัล สร้างขึ้นในปี สองพันเก้า ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ ใน white paper ระบุไว้ว่า bitcoin ถูกสร้างขึ้นมาโดยผู้ใช้นามแฝงว่า ซาโตชิ นากาโมโตะ โดยใช้ระบบแบบกระจายอำนาจ เป็นแบบ peer to peer ซึ่งไม่มีธนาคารกลาง หรือกลุ่มคนใดคนหนึ่ง ควบคุมระบบทั้งหมด bitcoin ใช้รูปแบบซอฟต์แวร์ Open Source เป็นระบบสาธารณะหรือที่เรียกว่าบล็อกเชน ไม่มีใครควบคุมหรือเป็นเจ้าของเพียงผู้เดียว ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของ bitcoin ได้ bitcoin คือนวัตกรรมใหม่ในระบบการเงินดิจิทัล ที่มีค่าธรรมเนียมที่แสนถูกกว่าระบบการชำระเงินที่ผ่านมา เป็นระบบการชำระเงินที่ใช้กันทั่วโลกแบบ Decentralized bitcoin คือสกุลเงินดิจิทัลที่ไม่สามารถจับต้องได้ แต่ทุกๆธุรกรรมสามารถตรวจสอบความโปร่งใส ใน network ของบล็อกเชนและคอมพิวเตอร์ที่มีกำลังสูง ที่มีเครือข่ายอยู่ทั่วโลก bitcoin ไม่มีสถาบันการเงิน หรือรัฐบาลใดๆ ควบคุม ซึ่งผู้ถือครอง bitcoin คือกลุ่มผู้ที่ใช้อยู่ทั่วโลก bitcoin มีราคาที่สูงขึ้นตามจำนวนผู้ที่นิยมใช้และถือครอง อย่างไรก็ตาม ในตลาดโลกก็ยังมีเหรียญต่างๆ ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อมาแก้ปัญหาต่างๆ เป็นจำนวนหลายพันเหรียญ ซึ่งเราเรียกเหรียญต่างๆ เหล่านี้ว่า Altcoin หรือ Alternative Coins และนี่คืออีกหนึ่งทางเลือกของการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล ที่มีโอกาสเติบโตแบบก้าวกระโดด และสร้างผลกำไรอย่างมหาศาลในระยะยาว